ตำรวจผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะจะจับผมมาทำไมในคุกเนี่ย แน่แกไม่ต้องพูดมาก แกอยู่ในคุกนั่นไปแหละ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าไม่นะ กดเข้าไป ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับตอสกันอีกแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะครับผมก็ซึ่งเป็นแบบหนีออกจากคุกนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะหนีออกจากคุกกัน มาเพราะว่าผมทำอะไร ผมไม่ใช่ดิ <laughs> ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับผมจะมาติดคุกได้ยังไง ไปเรารีบออกจากตรงนี้กันดีกว่าเพื่อน ปีนขึ้นไปจุ๊บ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 ตรงนี้เป็นบันไดนะครับ เตียงนอนของผู้ร้ายอุ้ยอุ้ยค่อยๆไปจุ๊บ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 ไปอึ๊บจุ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 ๊บเปิดกดอึ๊บโอเคหมุนไปหมุนไปมุดท่อมุดท่อ ปึ๊บตีเอ้ยตีนี่ นี่นี่อุ้ยตีเอ้ยอึ๊บโอ้โห แรงเราก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย จุ๊บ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  เดี๋ยวเราจะกระโดดนะครับผมโอ้ดูข้างล่างสิ จุ๊บโอ้โห เป็นโอ้ยเพื่อนเราตกไปแล้ว ฮึบโอ้ยโอ้ยรอดรอดเฮ้ยจุ๊บโอ้โหรอดอยู่นะ รอดอยู่นะรอดอยู่นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยขึ้นไหมอุ้ยโอ้โหรอด รอดไปฮึบโอ้โหกระโดด ต่อไปให้เราทำอะไรต่อกดปุ่มนี้ปุ๊บ อะไรอะจะเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนี่กระโดดไปฮึบ ฮึบโอ้โหเกือบเกือบเฮ้ยจุ๊บโอ้โห ฮึบ ไปอึบโอ้โหเกือบตก ทุกคนตามมาเร็ว ต่อไปเราจะ ลูกศรตรงนี้ชี้ว่าให้หยิบประแจปุ๊บหยิบมาแล้วก็ เข้าไปตีแน่เป็นไงล่ะ กระโดดลงไปปึ๊บโอ้โห เฮ้ย นี่มันนั่นนี่ ป้อมยามนี่เอ้ยอย่าอย่าอย่าไม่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 ขึ้นขึ้นขึ้นบันไดขึ้นบันไดอย่าไม่วิ่งวิ่งเร็ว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 อย่าตามมาอย่าตามมาเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุ๊บเอ้ยเอ้ยหล่นหล่นไปที่เดิมเอาไงอะทำยังไง โอ้ตอนนี้พูดไม่ชัดเลยตอนนี้โอ้โอ้โอ้ my god โอ้ไม่ ตอนนี้ไปก่อนนะผมไปก่อนไปก่อนไปก่อนเร็ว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 ฮึบโอ้โหรอดไปแล้วเย้รอดแล้ว ฮ่าฮ่าเจ้าตามไม่ทันหรอกฮ่า เจ้าลุงปอมยามโง่ฮ่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย กระโดดโอ้โห ดูคุณลุงป้อมยามคนนั้นดิ กำลังนั่นอยู่นะทุกคน โอ้ กระโดดฝั่งนู้น ได้อยู่ ไป ต่อไปเราจะเข้าตรงนี้นะครับผม ตรงท่อเนาะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ ยังไงอะ เฮ้ย มันต้องกดสวิตช์ก่อน โอ้โห ลืมกดสวิตช์ ไปกดสวิตช์ก่อน เฮ้ย มาดิ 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 ไม่ ไปกดสวิตช์ กดสวิตช์ กดสวิตช์ ไป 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 เร็ว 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 ไม่ มันตามมาแล้ว เร็ว กระโดด โอ้ย โอ้โห หล่น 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 มีหล่น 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 ไป เร็ว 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 วิ่ง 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 เร็ว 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 เฮ้ย จุ๊บ โอ้โห รอด รอดสักที ไป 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 ฮึบ อื้อหือ รอด เฮ้ย จะรอดปะวะ ฮึบ โอ้โห รอด รอด รอดเฉย ไป เร็ว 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 โอ้ย จุ๊บ โอ้ย โอ้ย เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ โอเค เข้าได้แล้ว กระโดดไป อุ๊บ โอเค กระโดดลงไปแล้ว ไงต่อ โอ้ย ใครตดอะ โคตรเหม็นเลย ตรงนี้มันมีลูก ตรงนี้อะไรอะ ห้องน้ำ นี่ไง ต่อไปเราจะขุดตรงนี้นะผม ใช้จอบ ขุด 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 ไป อึบ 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 ขุด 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 โอเค ตอนนี้เราลงมา ใต้ดินแล้วเนาะ ไงต่อ กระโดด เอ้ย จุ๊บ โอ้โห ได้อยู่ ฮึบ ฮึบ จุ๊บ โอ้โห ฮึบ โอ้โห โอ้โห ตรงนี้เป็นลาวานะทุกคน เอ้ย เดี๋ยว เอ้ย เราอ้อมมาผิด โอ้ เอาใหม่ เอาใหม่ ชุบ ฮึบ ฮึบ ใช่ปะ เราอ้อมผิดปะ เราต้องอ้อมฝั่งนี้เหรอ ยังไงอะ เอ้ย ฝั่งเนี้ยถูกแล้ว ฮึบ ฮึบ โอ้ ผมดูผิดนะทุกคน ผมไม่เคยเล่น <laughs> แบบเนี้ย แล้วก็กระโดด กระโดดไป อึบ เออ ถูกแล้ว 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 อึบ โอ้โห โอ้โห เสียว เสียว เสียวมากทุกคน เสียวมาก ตรงนี้มันจะเป็นบันไดหักนะ ต้องระวัง ต้องระวัง เฮ้ย อุ้ย มันจะหักแล้ว โอเค รอด โอ้ ลุ้นไปพร้อมกันเลย ตรงนี้เป็นหนามนะทุกคน ต้องระวัง ฮึบ อื้อหือ ฮึบ อ้าย ไม่ โอ้ แตก แอะ เอาใหม่ เอาใหม่ ฮึบ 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 โอ้ย อื้อหือ โดนอีกแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่นะทุกคน โอ้ย เอาใหม่ หืม อือหือ อือหือ โอเค อุ้ย ลูกอะไรอะ อุกกาบาตเหรอ เฮ้ย อะไรอะ เมื่อกี้มันเห็น นี่เนี่ยนะ ลูกอะไรอะ เฮ้ย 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 หลบหมด เฮ้ย โอ้โห อุ้ย อุ้ย ตายเลย เราต้องหลบให้ได้นะทุกคน มันหล่นมาแล้ว มันหล่นมาแล้ว เร็ว หลบ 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 โอเค ไป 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 ไปฝั่งนู้น ไปฝั่งนู้น อุ้ย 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 โอ้มาป่ะมาป่ะโอ้มาแล้วมาแล้วมา อุ้ยโอ้ย น่าออกไปไกลเลย เร็วเร็วดิเฮ้ยเร็วเร็ว โอ้ เร็วมันมาแล้วเร็ว เร็วมันมาแล้วโอเค รอดขึ้นบันไดไป ขึ้นบันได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 แจ๋วเฮ้ยมันมีเฮ้ยใครอะ เมื่อกี้ผมเห็นไอ้นั่นอะ ป้อมยามใช่ปะ ไม่ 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 ตายโดนจับได้ เอาใหม่เอาใหม่ทุกคนเอาใหม่ มันต้องอ้อมไปฝั่งไหนอะ เดี๋ยวผมมาผิดทางเปล่าวะไม่ใช่ไม่ได้มาผิด ผมต้องอ้อมไปฝั่งไหนอะ ทุกคนผมต้องอ้อมไปฝั่งไหน โอ้ยมันมาฝั่งนู้นกันหมดเลยอะ เดี๋ยวผมรอให้มันไปฝั่งนู้นเนาะ ฝั่งขวามือ ไป มาดิมาดิมึงตามมาดิโง่ เร็วเร็วกดโอเค โอเคไปปีนปีนปีนไป โอ้มันจับได้อะทุกคน เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราเกือบรอด นะ ไป เร็วเร็วเร็วไม่เร็ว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 กดกดไม่เร็วเร็วเร็วโอ้ตาย แล้วจะรอดไหมเนี่ยวันเนี้ย จะรอดไหมเนี่ย